ใจที่จะให้หรือถ่ายทอดความรู้ก็หวังว่าความรู้เนี่ยที่เรา เอ่อได้ถ่ายทอดออกไปสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกไปเดี๋ยวจะมีมะนาวแจกให้กลับบ้านไปคนละหนึ่งต้นเพื่อไปฝึกวิทยายุทธเอานะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญเลยค่ะ
ทางกลุ่มพัฒนาระบบบริหารนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ทำให้พี่ๆแล้วก็ทางกลุ่มพัฒนาระบบบริหารกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ทางท่านผู้อำนวยการแล้วก็คณะนะคะ
ค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญเอ่อมีความสุขในการทำงานนะคะ ถ้าพวกเรามีโอกาส พวกเราจะกลับมาเยี่ยมที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อลืมประชาสัมพันธ์ไปนิดนึงช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบนะคะธันวาคมเนี่ยของกำแพงแสนเนี่ยทุกปีเขาจะมีงานเกษตรกำแพงแสนนะคะ คือที่บางเขนเนี่ยเขาจะเรียกเกษตรแฟร์นะคะ แต่ที่เนี่ยเขาจะเรียกงานเกษตรกำแพงแสนจะมีทุกต้นเดือนของเดือนธันวา ช่วงที่อยู่วันหยุดยาวๆมีวันที่ห้าวันที่สิบวันรัฐธรรมนูญนะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในปีนี้เขาจัดยาวขึ้นสิบวันรวดนะคะ ก็คือหนึ่งถึงสิบถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็ขอเรียนเชิญมามาชมเที่ยวงานได้ เพราะว่าก็จะมีทั้งนิทรรศการแล้วก็มีพวกต้นไม้อะไรต่างๆ จากชาวสวนที่เขาเป็นแหล่งปลูกเองจากตามตามที่ต่างๆนะคะ มาจากปราจีนหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็ขอเชิญมาเที่ยวงานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเป็นเวทีของพวกเราเองนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต